ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับถึงน้องๆมือใหม่นะครับแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบ FPV นะครับหลังจากนี้นะครับพี่ไม้จะทยอยประกอบลำออกมาไว้สำหรับรอต้อนรับมือใหม่นะครับหรือว่าใครที่ ต้องการนะครับอยากจะได้ FPV ไปฝึกนะครับซึ่งพี่ไม้ก็ จะมีหลายรุ่นหลายไซส์หลายขนาดนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ไม้ก็จะมาอธิบายมาพูดคุยนะครับถึงลำที่พี่ไม้ประกอบขึ้นมานะว่ามันเหมาะกับใครนะการใช้งานนะครับบุคลิกของมันนะครับรวมถึงคุณสมบัตินะว่าแต่ละสไตล์แต่ละรูปแบบเนี่ยมันเหมาะกับการนำไปฝึกซ้อมประเภทไหนนะครับต่อไปนะครับพี่ไม้ก็จะทำโดรนออกมาก็คือพี่ไม้จะประกอบเอาไว้รอเลยนะครับใครที่สนใจนะครับเมื่อออเดอร์พี่ไม้เนี่ยก็คือรับลำเลยนะไม่ต้องรอให้พี่ไม้ประกอบ test ลำอยู่นะครับโดยปกติก่อนหน้านี้นะพี่ไม้จะใช้เวลาในการประกอบ1วันนะครับแล้วก็ test จูนอีก1วันนะครับสำรองอีก1วันแล้วก็จัดส่งนะเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่3วันนะครับแต่พี่ไม้ก็ประกอบทุกวันสมมุติว่าวันนี้พี่ไม้ประกอบลำที่1นะพรุ่งนี้พี่ไม้ประกอบลำที่2แล้วพี่ไม้ก็เอาลำที่1เนี่ยไปจูนนะครับพอวันที่3ใช่ไหมครับพี่ไม้ก็ประกอบลำนี้นะแล้วพี่ไม้ก็เอาลำนี้ไปจูนมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันนะครับก็คือประกอบไปเรื่อยๆนะแต่ปัจจุบันนี้พี่ไม้เริ่มรู้สึกว่ามันประกอบไม่ทันแล้วนะครับนะเนื่องจากว่าความต้องการของน้องๆนะครับรวมถึงออเดอร์บางอย่างเนี่ยอุปกรณ์ที่พี่ไม้สต็อกเอาไว้เนี่ยบางตัวเนี่ยมันก็มีบางช่วงที่มันขาดตลาดนะครับดังนั้นหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไม้จะประกอบออกมาให้เสร็จแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเลือก choice ได้เลยนะครับซึ่งพี่ไม้ก็จะประกอบแบบหลากหลายนะครับนะไม่ว่าจะเป็นลำมือ2แบบนี้นะครับนะแต่ก็เป็นมือ2ที่สภาพที่ดูแล้วเนี่ยก็คือเหมือนใหม่นะครับแล้วพี่ไม้ก็จะทำการ test ไว้ให้อย่างเรียบร้อยนะมีคลิป test นะครับที่พี่ไม้ test ทั้งระบบทั้งการบินนะครับรวมถึงก่อนจัดส่งเนี่ยพี่ไม้ก็จะ test ให้อีกครั้งหนึ่งก่อนจัดส่งนะครับ test อย่างเต็มที่แล้วพี่ไม้ก็จะเก็บเอาไว้แบบนี้เลยอย่างสวยงามนะครับเอาไว้เตรียมรอเจ้าของที่แท้ true เลยนะครับมีทั้งผสมมือ2นะหรือว่าจะเป็นมือใหม่แบบทุกชิ้นนะครับมือใหม่ทุกชิ้นนะ ระบบนะครับสามารถเลือกได้พี่ไม้จะให้เลือกนะครับแค่2อย่างเท่านั้นนะครับ1ก็คือกล้องนะครับ2ก็คือ receiver นะครับให้เลือกแค่2ส่วนนี้นะครับส่วนอย่างอื่นพี่ไม้จะไม่ให้เลือกเลยนะครับพี่ไม้จะทำลำเนี่ยเตรียมเอาไว้ลำที่พี่ไม้จะประกอบนะครับก็คือจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะอันนี้ก็คือเป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะครับ Cinewhoop นะครับเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นของ B นะ Speedy B นะครับหรือว่าจะเป็นเฟรมของ a c i d นะครับนะพี่ไม้ก็จะประกอบทิ้งเอาไว้เลย3นิ้ว พี่ไม้จะเริ่มต้นนะครับที่ 2.5 นิ้วนะครับ3 นิ้วอย่างเงี้ยนะมีนะ4 นิ้วนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นเนี่ยเป็นไดโทน4 นิ้วนะครับโรมา L4 แบบนี้นะครับรวมถึงถ้าเป็นลำฟรีสไตล์นะครับก็มีหลายรุ่นเลยนะครับนะ B Cloud นะ Manta Speedy B นะครับหรือว่าจะเป็น Apex นะครับอีกหลากหลายนะครับแต่พี่ไม้จะประกอบทิ้งเอาไว้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่รับลำที่พี่ไม้ประกอบแล้วแบบนี้พี่ไม้จะคิดนะครับ1ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับก็คิดตามจริงนะครับซึ่งจะเป็นราคาตามท้องตลาดนะครับบวกค่าแรงค่าประกอบเนี่ยพี่ไม้จะคิดแค่500 บาทนะครับแต่ถ้าใครที่ออเดอร์พี่ไม้นะครับยกตัวอย่างนะสมมุตินะครับว่าลำเนี้ยสมมุติว่าราคาอยู่ที่ 13,500 บาทถ้าพี่ไม้ประกอบเสร็จแล้ว test เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้รับลำไปเลยนะครับก็ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับแต่ถ้าใครออเดอร์พี่ไม้นะครับคำว่าออเดอร์ก็คือระบุมาเลยว่าใช้มอเตอร์ของอะไรเฟรมของอะไรบอร์ด FC ESC อะไรแล้วให้พี่ไม้ขึ้นลำใหม่ให้นะครับพี่ไม้จะคิดค่าประกอบนะครับ 2,000 บาทถ้าสมมุติว่าซื้อลำสำเร็จไปเลยแบบนี้นะครับ 13,500 บาทแต่ถ้าออเดอร์ใหม่แสดงว่าลำนี้ราคาจะอยู่ที่ 15,000 บาทราคาจะแตกต่างกันนะถึง 1,500 บาทนะครับใครที่อยากจะให้ save cost นะครับก็รอดูนะครับเดี๋ยวพี่ไม้จะประกอบออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาอธิบายแบบนี้แหละให้น้องดูนะครับเหมือนชุดนี้นะครับเดี๋ยวพี่ไม้อธิบายให้ดูเลยนะลำนี้นะครับพี่ไม้เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้นี้เลยนะครับกำลังจะเข้าไปเซตใน Betaflight นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไม้ก็จะทำคลิป test นะครับเฟรมตัวนี้นะครับก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเป็นทรง Apex นะครับ5 นิ้วนะครับเป็นทรง X นะครับอย่างเงี้ยคือมันก็สมมาตรนะครับบินสนุกแน่นอนนะครับสำหรับสายฟรีสไตล์ทุกคลิปนะครับที่พี่ไม้บินฟรีสไตล์บินท่าทางพี่ไม้ก็จะใช้เฟรมทรง X แบบนี้แหละในส่วนของ FC ESC นะครับชุดนี้เนี่ยพี่ไม้จัดชุดลงไปนะครับกับ JSEMCU นะครับเพื่อให้มัน save ค่าใช้จ่ายตัวเฟรมเองด้วยมอเตอร์ด้วยนะครับแต่อาการการบินเนี่ยพี่ไม้มั่นใจเลยนะครับว่าบินดีบินสนุกเหมาะกับการฝึกซ้อมนะครับตัวเฟรมเนี่ยหาซื้อไม่ยากนะหาซื้อขามาเก็บเอาไว้ได้เลยนะร่วงหล่นชนเปลี่ยนด้วยตัวเองได้มอเตอร์ราคาก็ไม่แรงจนเกินไปแบบนี้คือใหม่ทุกชิ้นนะครับนะดูนะสวยงามไม้เพิ่งประกอบเสร็จเลยนะครับยังไม่ได้ First Flight เลยนะครับเดี๋ยวพี่ไม้ไป First Flight แล้วพี่ไม้ก็จูนนะครับให้มันลงตัวที่สุดจากนั้นพี่ไม้ก็จะเก็บเอาไว้รอเจ้าของนะ Performance ของลำนี้นะครับบินสนุกแน่นอนนะเป็นทรง X นะครับเป็นทรงที่สมมาตรเหมาะนะครับกับการฝึกซ้อมนะครับท่าทางต่างๆนะครับบินฟรีสไตล์นะแต่กล้องเนี่ยพี่ไม้แนะนำนะครับให้ใช้เป็น Vista นะครับเพราะว่าเสาหน้ามันตรงนะถ้าเราใช้ O3 เนี่ยมันจะติดเสาค่อนข้างเยอะนะครับที่จะเข้าไป ในภาพที่เราบันทึกได้นะครับเฟรมสไตล์นี้นะเน้นเอาไว้ฝึกซ้อมนะครับถ้าใครที่เคยใช้นะครับเคยใช้เฟรมApex มาก่อนนะครับก็จะรู้ดีนะครับก็เป็นหนึ่งในเฟรมในตำนานนะครับเฟรมมันกระชับมากนะครับเนี่ยอยู่ในมือนะ ไซส์คือแบบกำลังพอเหมาะเลยนะครับกำลังพอเหมาะเลยดูน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวมนะครับน้ำหนักรวมทั้งลำตอนนี้นะครับ357 กรัมนะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่พอเหมาะนะครับนะไม่หนักนะครับบินสนุกแน่นอนนะครับแบกกล้องนะครับได้ทั้งกล้อง Action 2 นะครับหรือว่าจะเป็น Action 3 Action 4 นะครับ GoPro ก็คือได้หมดด้วยสรีระของเขานะครับไซส์ 5 นิ้วนะครับก็เหลือๆสบายอยู่แล้วเหมาะกับการฝึกซ้อมนะครับลำนี้นะครับในส่วนของ Vista นะครับก็เปลี่ยนเสาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือจะเป็นเสายาวนะครับของ CatDX นะครับเสาเดิมของเขาเนี่ยมันจะบินได้อยู่ที่ประมาณสัก600 เมตรบวกลบนะครับเปลี่ยนเป็นต้นนี้เข้าไปนะครับก็จะบินได้ประมาณ1กิโลบวกลบนะครับก็ถือว่าดีมากนะครับพี่ไม้ก็แนะนำนะครับทุกลำนะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนเสานะครับเพื่อความสบายใจในการบินนะส่วนใครจะนำไปบินแล้วฟรีสไตล์หนักมากน้อยขนาดไหนเราก็ค่อยไปปรับเลื่อนลดเอานะครับบางคนก็ชอบให้มันต่ำนะครับเสาตรงนี้มันสามารถงอได้นะพับได้ให้มันต่ำลงมาได้นะครับเสายาวทำให้สั้นได้แต่เสาสั้นเนี่ยทำให้ยาวค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าสายของมันเนี่ยจะจำกัดนะครับแล้วก็ในส่วนของ buzzer นะครับติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาที่ร่วงหล่นชนนะครับก็จะได้ออกตามหาได้นะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับเป็น AE 2207นะครับ1960 kV ก็คือเหมาะเลยนะครับกับการฝึกซ้อมฟรีสไตล์มอเตอร์แข็งแรงนะครับทนนะครับ FC ESC นะครับถือว่าใช้ดีนะครับคลิปหลายๆคลิปนะครับที่พี่ไม้ลงนะครับส่วนใหญ่นะลำที่พี่ไม้ใช้ซ้อมพี่ไม้ก็จะประกอบประมาณแบบนี้แหละเพราะพี่ไม้ถือว่าเวลาที่มันเสียหายเวลาที่เราซ่อมเนี่ยราคามันไม่สูงเกินไปนะครับแต่ถ้าใครที่อยากได้ท็อปกว่านี้นะราคาสูงกว่านี้ก็มีนะครับเดี๋ยวก็รอดูนะพี่ไม้ก็จะมาแจ้งเรื่อยๆนะครับบางคนนะครับอยากจะได้ลำแบบเทพๆไปเลยนะครับนะเฟรมอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น เฟรมของ B Cloud นะครับ B Cloud Swift นะครับเฉพาะเฟรมนี่ก็ประมาณ 3,000 ละนะครับมอเตอร์อีกนะครับบอร์ด FC SC นะครับชุดนี้นะครับเป็นของ T Motor นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ต้องการสเปคแบบนี้นะครับสูงๆนะครับราคามันก็จะสูงขึ้นไปนะครับแต่ลำนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากลำนี้จะมีออกมาอีกนะครับซึ่งก็จะเป็นเฟรมของ B Cloud เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นทรง Dead Cat นะครับพี่ไม้จะทำสลับกันไปนะมีทรง X ด้วยมีทรง Dead Cat ด้วยนะครับใครสนใจตัวไหนนะครับก็ทักหาพี่ไม้ได้เลยนะครับโอเคนะกับลำนี้นะครับ Apex 5 นะครับทรง X นะครับเหมาะกับการฝึกซ้อมบินฟรีสไตล์นะครับลำนะครับขนาดกำลังพอเหมาะนะครับน้ำหนักกำลังดีนะครับแข็งแรงทนทานบินสนุกอย่างแน่นอนนะครับใครที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแจ้งพี่ไม้ได้เลยนะครับใครที่สนใจจะรับไปฝึกซ้อมนะครับทักหาพี่ไม้ได้ตลอดเวลาครับ